คริปโตเคอเรนซีและโทเค็นดิจิทัลมีความเสี่ยงสูง ท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวน โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ รับค่าธรรมเนียมคืนกลับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อสมัคร Binance ด้วยลิงก์รายละเอียดใต้คลิปด้านล่างหรือใส่โค้ดนี้ได้เลยครับ ท่านผู้ชมกลับมาพบกับโปรอ๋อง Channel อีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้พิเศษสำหรับลูกค้า เอ เอส หมื่น ท่านแรกที่มีการทำ เค วาย ซี แล้วก็สมัครเปิดบัญชีกับ Binance ที เอส ในช่วงวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ หมื่น ท่านแรกที่สมัครเปิดบัญชีโดยใช้รหัสแนะนำจะได้รับโทเค็นดิจิตอลมูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเข้าบัญชี Spot Wallet ของท่านนะครับสำหรับขั้นตอนการทำนั้นก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ เพียงท่านเป็นลูกค้าของ เอ เอส เท่านั้น โดยสามารถที่จะรับสิทธิ์ตรงนี้ได้ เพียงโทรดอกจันห้าสี่ห้าดอกจันเจ็ดเก้าศูนย์สี่เหลี่ยมเพื่อรับรหัสแนะนำครับ หลังจากนั้นก็ทำการลงทะเบียนเปิดบัญชีกับ Binance ที เอส ด้วยรหัสแนะนำที่ส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส นะครับ ไปกรอกในช่องรหัสแนะนำเพื่อทำการสมัครครับ ถ้า เอ เอส หมื่น ท่านแรกที่ได้ทำการรับ เอส เอ็ม เอส และก็สมัครนั้นจะได้รับโทเค็นดิจิตอลมูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเข้า Spot Wallet ของท่าน ภายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลา สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ครับ ง่ายๆเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงอย่าพลาดนะครับ ถ้าท่านใช้ เอ เอส อยู่แล้วไปสมัครและรับโทเค็นดิจิตอลกับ Binance ที เอส by Gulf Binance สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเท่านี้นะครับ ยังไงพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ